พวกเราต้องฝึกร้องแล้วก็ฝึกเต้นทุกวันแบบเดิมซ้ำๆแบบ ไม่มีวันได้หยุดเลยอะ
คือจริงๆแล้วความฝันของพวกเรา คือเราอยากทำทีมให้ดีไว้ครับ แต่ผ่าน 15 ปีเนี่ยครับมันไม่ง่ายเลยครับ
คอนเสิร์ตนี้ซ้อมหนักมากก็ไม่ว่าจะเป็นซ้อมร้องซ้อมเต้น ซ้อมทุกอย่าง
นี่คือ ที่สุดแล้วของการซ้อม Trio ของเราเนี่ยนะครับ ก็มีจุดเด่นที่บอยแบนด์วงอื่นไม่มีคือทุกครั้งที่เราซ้อมเนี่ยนะฮะ เราจะเหนื่อยง่ายกว่าวงอื่น ทุกครั้งที่เราเต้นเนี่ยนะฮะ เราจะปวดเข่าเยอะกว่าวงอื่น แล้วก็ทุกครั้งที่เรา blocking เนี่ย บอกได้เลยว่าเราลืมบ่อยกว่าวงอื่น ถ้าถามเราว่าเราท้อไหมเนี่ย ต้องตอบเลยว่าไม่
แต่พอเราหันไปเราเห็นเพื่อนอีกสองคนนะเราก็รู้ว่าเราไม่ได้พยายามคนเดียว เรามีคนที่กำลังพยายามไปกับเราด้วยนะพวกเราไปกับไอซ์เว้ยไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้ถ้าเราทำด้วยกัน
เพื่อแฟนๆนะครับ พวกเราเต็มที่แน่นอนครับ เอกสู้